สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็มาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องอันนี้ก็เอิ้นว่า หมี่ขอล่ะพี่น้องอันนี้ มัดทันแล้วพี่น้อง
ทางไกลก็โทรมาอีกโอ้
หมี่ขอ
สิได้
ก็มัดไปล่ะพี่น้อง
วัดให้เขาอีก
สนใจอยากได้ลายใดสีใดก็สั่งมาได้เด้อคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดได้หมดทุกสีทุกลายคือเก่าล่ะพี่น้อง ย้อมสีใดก็ย้อมให้ได้หมดทุกสีทุกลายคือเก่าล่ะสั่งมาโลดผู้ใดสนใจอยากได้ลายใดก็ได้ ยายรัตมัดหมี่ก็จัดให้ได้พี่น้อง มีเงินสมาชิกเฮ็ดซอยกันล่ะพี่น้องสั่งน้อยสั่งหลายก็เฮ็ดให้ได้หมดได้คือเก่า เฮ็ดซอยกันไปนี่ล่ะพี่น้องผู้ละหัวสองหัว ไปนี่ล่ะ ส่วนมากยายรัตก็เฮ็ดผู้ละเจ้าละเจ้าล่ะพี่น้องเพิ่นสั่ง น้อยหัวก็ให้เจ้านี่เฮ็ด เจ้านี่สั่งสองหัวสามหัวก็ให้แต่ละเจ้าเฮ็ดเป็นเจ้าเป็นเจ้าไปเลยล่ะพี่น้องคันหลายหัวก็จั่งค่อยแบ่งกันเฮ็ด ผู้ละหัวสองหัวซอยกันล่ะพี่น้อง เฮ็ดได้หลายทุกรูปแบบพี่น้องสั่งมาโลดสนใจอยากได้ลายใดก็ได้ <coughs> ลายขอก็ได้ลายบ่ขอก็ได้หมดล่ะพี่น้อง อยากโอบก็ได้หรือว่าบ่อยากโอบก็ได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดให้ได้หมดทุกรูปแบบ บางคนก็ว่าถ่ายเบิ่งวิธีอัน เกี่ยวหมี่ให้เบิ่งแหน่เด้อก็ว่าล่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วก็มันก็บ่เฮ็ดยากดอกพี่น้องเกี่ยวปั๊บปั๊บปั๊บจั่งซี้ล่ะพี่น้องเราก็ ปาดออก คล้องนี่ก็เป็นคล้องอัน เฮาอั่นไพมันไว้พี่น้องอัน ไพไว้เป็นลำเป็นลำให้มันมัดง่าย คันบ่ไพมันก็มัดบ่ได้บ่รู้จักว่าลำใดเป็นลำใดล่ะพี่น้อง ฟางเราก็บ่ต้องเอาอันหนาปานใดบ่เอาน้อยปานใดเอาพอดีพอดีมัดล่ะพี่น้อง คันเอาน้อยหลายก็ดึงขาดคันเอาใหญ่หลายก็ บ่งามพี่น้อง เกี่ยวบ่ค่อยอยากแน่นคันเอาใหญ่หลายก็ได้ เอาแบบกำพอดีพอดี เราก็เกี่ยวเกี่ยวแล้วเราก็ขอดทางใต้ขอดทางเทิงเราก็ปาดออกเลยพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วก็สิเบิ่งคราวเดียวก็เบิ่งออกเบิ่งง่ายล่ะพี่น้องสำหรับผู้มือใหม่เฮ็ดทันเป็นบ่จักวิธีเคียนวิธีเฮ็ดพี่น้อง ฟางมาเราก็เคียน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 เราก็ขอดไว้ล่ะพี่น้อง เฮาก็ขอดทางเทิงแล้วก็เฮาขอดทางใต้ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิ หาถ่ายแนวใหม่เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง สนใจก็สั่งนำยายรัตมัดหมี่ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ